AGON จอ IPS ที่เรียกได้ว่าสีสดที่สุดในเวลานี้แล้วได้อยู่ข้างหลังของผมวันนี้กับ agon AG274FZ จะเป็นยังไงไปดูกันครับ
I need your loving, 'cause I'm drowning in something and I can't come out. So show me loving. I need your loving.
Gaming Gears Thailand.
Maybe ain't enough.
สวัสดีครับชาว Gaming Gear Thailand ทุกคนนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมแอดกันคนดีคนเดิมนะ วันนี้เราก็อยู่กับจอใหม่ของทาง AGON นั่นเองกับจอ AG274FZ ตัวนี้นะ เราจะมาพูดถึงกันว่าจอตัวนี้มันมีดีอย่างไรบ้างนะ อย่างแรกเลยนะ เราจะพูดถึงดีไซน์ภายนอกของจอตัวนี้กันก่อนนะครับ จอตัวนี้ให้ขอบมาที่บางทำให้การที่เรานำไปใช้ต่อกันหลาย ๆ จอมันสะดวกสบาย และก็ดีไซน์รูปลักษณ์เนี่ยทำได้ออกมาได้ดูดีดูเท่มากๆ ขาตั้งที่แข็งแรงมั่นคงนะทำให้เวลาเราตั้งอยู่บนโต๊ะ หรือเวลาเราใช้งานเนี่ยเรารู้สึกมั่นใจมากขึ้นว่ามันจะไม่ตกหรือไม่หักง่ายๆ นั่นเองนะแล้วก็ขาตั้งของเขานะมันจะเป็นแบบยกสูงจากพื้นทำให้เวลาเราทำความสะอาดโต๊ะคอมของเราเนี่ยมันทำได้ง่ายนะ และขายึดจอของเขานะก็เป็นแบบ Versa Mount นะสามารถเปลี่ยนได้ไม่ว่าจะเป็นตัวขาตั้งหรือว่าเพื่อนๆนะจะนำจอไปติดกับผนังติดกับกำแพงอะไรต่างๆ ก็สามารถได้เลย เพราะว่าเขาใช้เป็น Versa Mount มาตรฐานนั่นเอง ซื้อมาเปลี่ยนซื้อมาใส่กันได้เลย และดีไซน์ของเขายังไม่หมดครับ เพราะว่าจอตัวนี้นะเป็นขนาด 27 นิ้ว 260 เฮิร์ตซ์กันเลยทีเดียวแถมนะทุกคนยุคสมัยนี้นะมันเป็นยุคสมัยของไฟ RGB นะจอตัวนี้ก็มีไฟ RGB มาให้ด้วยเช่นเดียวกัน ในทางด้านหลังนะก็จะมีไฟ RGB มาให้ทั้งซ้ายและขวาและก็ในทางด้านหน้านะครับจะเป็นไฟ RGB แบบยิงลงที่พื้นโต๊ะของเรานะเป็นโลโก้ของ AGON นั่นเองนะครับเราสามารถปรับแต่งได้ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นปรับแต่งด้วยตัว controller ที่เขาให้มาในตัว controller ก็จะมีไฟมาให้เหมือนกัน และเราสามารถปรับแต่งค่าต่างๆของจอได้ที่ตัว controller หรือใครที่ไม่อยากใช้ controller รู้สึกว่ามันเกะกะโต๊ะก็ถอดออกไป และไปใช้โปรแกรมของเขาแทนเป็น AOC G Menu นะก็ไปปรับแต่งกันในนั้นได้อย่างสบายๆเลยทุกคนและอีกอย่างนะครับใครที่รู้สึกว่าพื้นที่โต๊ะของเราเนี่ยมันไม่พอวางหูฟังของเราเลย เรามีหูฟังเทพๆที่เราใช้กันคุ้นเคยอยู่ตัวหนึ่งเนี่ยแล้วมันไม่มีพื้นที่ที่จะวางมันรู้สึกเกะกะนะจอตัวนี้เขาก็มีที่แขวนหูฟังมาให้ด้วยนะ เพียงแค่เราลูดออกมาแล้วก็หูฟังไปวางไว้เพียงเท่านี้โต๊ะของเราก็จะดูไม่รกไม่เกะกะมือนั่นเองนะและในส่วนของพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับไม่ต้องซีเรียสไปเพราะว่าเขาให้กันมาอย่างแน่นๆเลยไม่ว่าจะเป็นทั้ง HDMI 2.0 หรือว่า DisplayPort 1.4 นะก็ให้มาอย่างครบครันนะแต่ว่าสำหรับใครนะที่จะใช้ Hertz อย่างเต็มประสิทธิภาพที่ 260 Hz เนี่ยก็ต้องใช้เป็นสาย DisplayPort นะ ใช้ HDMI ก็จะอาจจะได้เฮิร์ตซ์ที่ไม่ถึงไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับ และสำหรับจอตัวนี้นะครับ ใครที่ไม่มีลำโพงหรือว่าหูฟังเสีย เขาก็มีลำโพงในตัวมาให้นะ เราสามารถใช้ลำโพงของจอ AG274FZ ตัวนี้ฟังเพลงเพลินๆ หรือว่าเปิดหนังดูง่ายๆ วันสบายๆ ของเราก็สามารถทำได้เลยเต็มที่นะครับ และถ้าเพื่อนๆมีคำถามว่าจอตัวนี้เป็น panel อะไร เป็นจอแบบไหนมีดียังไง เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันนะครับ จอตัวนี้เป็น panel แบบ IPS นะ สีสันสดตรงนะ อย่างที่เรากล่าวไปข้างต้นนะ refresh rate ของเขาก็อยู่ที่ 260 Hz ทุกคนฟังไม่ผิดครับ 260 Hz ให้กันมาแบบเต็มๆเลยนะ ใครที่เป็นสายเล่นเกมแบบว่าจริงจัง gaming หรือแม้กระทั่งนักแข่ง จอตัวนี้จะให้ประสิทธิภาพที่ดีของเรามาก เพราะว่าเขาให้ refresh rate มาที่เยอะมากๆนั่นเองนะ ถ้าถามว่า 260 Hz เนี่ยมันเยอะขนาดไหนนะครับ จอที่เราใช้อยู่กันเนี่ยโดยมากก็จะอยู่ที่ 60 Hz ใช่ไหม 260 Hz เนี่ยมันเยอะกว่า 60 Hz ถึง 4 เท่ากันเลยทีเดียวบอกเลยว่า 4 เท่าเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะทุกคน ใครที่ต้องการเล่นเกมจริงจังให้ภาพ smooth ในทุกวิทุกนาทีมันมีความสำคัญเนี่ยก็ใช้จอตัวนี้ได้เลยของ agon นะครับ และจอตัวนี้นะครับมีอัตราการตอบสนองต่อภาพเนี่ยที่ต่ำมากๆเพียงแค่ 0.5 millisec เท่านั้นเอง มันดียังไงล่ะครับ มันดูค่ามันดูน้อยมากๆเลยแล้วมันจะดีเหรอครับแอดค่าที่น้อยนะทำให้เวลาเรามีภาพเคลื่อนไหวที่มากๆเนี่ยภาพมันจะไม่หลุดไม่เบลอนั่นเองทำให้เรามองเห็นภาพในเกมหรือว่าในหนังของเราได้ชัดขึ้นนะครับสำหรับหลายๆคนนะอาจจะบอกว่าแอดครับแอดพูดอย่างเดียวอ่ะมันไม่เห็นภาพนะนั้นเดี๋ยวผมจะไปทำให้ดูกันเลยว่าจอตัวนี้สามารถปรับตั้งค่าอะไรได้บ้าง ปรับได้แบบไหนบ้าง แล้วก็การดูหนังฟังเพลงเล่นเกมเนี่ยจะได้ภาพที่ดีขนาดไหนนะ เดี๋ยวผมไปทำให้ดูกันเลย ตามมาครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในซอฟต์แวร์ AOC G Menu นะ ก็สามารถหาโหลดได้ทาง Google ง่ายมาก ๆ เลย เพียงแค่พิมพ์ว่า AOC G Menu แล้วก็ดาวน์โหลดมาติดตั้งปกตินะครับ อย่างแรกนะที่เราเปิดมาเจอก็จะเป็นตัว Game Mode นั่นเอง สามารถปรับได้สำหรับสาย FPS RTS Racing หรือว่าใครที่เป็นแนวแบบว่า เฮ้ย ผมอยากปรับแต่งเองอ่ะ ผมอยากทำเองทำได้ไหมนี่เลยมีโหมด custom มาให้ ไปเราไปดูกันที่การปรับแต่งไฟดีกว่าสำหรับ Light FX ตัวนี้นะ สามารถปรับแต่ง Light Show ต่างๆ หรือว่าสีต่างๆ ได้ที่ Light FX เลยนะครับสำหรับใครที่อยากปรับแต่งตัวไฟหลังจอของเรานะ ก็สามารถมาปรับในนี้ได้เลย ต่อไปนะก็จะเป็นโหมดแบบ Low Blue นั่นเองสำหรับใครที่แบบว่ารักสายตาของเราก็ มาลองเล่นมาลองเลือกที่โหมดนี้กันได้เลยนะครับ และโหมดสุดท้ายก็เป็นโหมดแบบว่าเมื่อกี้เรารักสายตาเราไปแล้วใช่ไหมโหมดนี้ก็จะเป็นโหมดแบบรักโลกนะครับ เปลี่ยนกันดูตามความชอบตามความถนัดของแต่ละคนกันได้เลยครับ โอ้โห ภาพบอกได้เลยว่า นี่เป็นไงทุกคน ผมไม่พูดดีกว่า ให้ทุกคนดูและตัดสินใจกันเองนะครับ เพราะว่าถ้าพูดเนี่ยมันจะเหมือนแบบการที่ผมไปอวยไปอะไรแบรนด์ใช่ไหมแต่ว่าเนี่ยให้ทุกคนเห็นด้วยตาตัวเองมันจะได้แบบว่าตัดสินใจได้ด้วยตัวเองนะครับ ว่ามันดีจริงหรือเปล่าหรือว่ามันไม่ดีอย่างที่ผมพูดนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน
Whoa, I'm still falling. Whoa, but it tastes bittersweet. Whoa, I keep on falling. Whoa, I like the taste of it. I'm blacking out, fresh is fading day by day. I'm reaching out for someone who can take away the pain I feel for things I haven't done at all. I've lost my way, but how I felt I can't recall. Do I wanna try? Can I let it go? Running from the past, wanting to be sure.
By who? We need to find the others.
I haven't seen some of them for centuries.
I.
Hello.
This is what the end of the world looks like. At least we have front row seats.
You protect it.
You can't protect.
โอเคครับทุกคนก็ได้เห็นกันไปแล้วนะสำหรับประสิทธิภาพของ agon AG274FZ ตัวนี้ภาพมันก็บอกเราอยู่แล้วนะครับว่ามันเป็นยังไงนะ แต่ผมก็มีนิดนึงนะครับสำหรับใครที่ใช้โต๊ะขนาดที่เล็กนะ ผมว่าหน้าจอตัวนี้โต๊ะที่ขนาดประมาณ 100 เซนติเมตรเนี่ยวางได้กำลังดีนะ ใครที่มีโต๊ะที่ใหญ่กว่านั้นหรืออะไรเนี่ยก็ใช้งานได้สบายมาก แต่ว่าสำหรับใครที่โต๊ะเล็กๆ หรือว่าแบบว่าขนาดมันน้อยกว่า 100 เซนติเมตรเนี่ยผมว่ามันอาจจะดู แน่นไปสักนิดหน่อยนะเล็กน้อยนะเพราะว่าด้วยจอที่มันเป็นขนาดที่กว้างใช่ไหมแล้วถ้าโต๊ะเราเล็กเนี่ยมันอาจจะดูอึดอัดนะครับอันนี้ก็เป็นข้อพิจารณาของแต่ละคนนะครับเห็นประสิทธิภาพเห็นการทำงานของเขาไปแล้วก็อยู่ที่แต่ละคนนะครับว่าชอบหรือว่าไม่ชอบจอตัวนี้นะผมไปบังคับใครไม่ได้นะครับก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนนะครับวันนี้พวกเรา Gaming Gear Thailand ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกิ้งๆนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปหน้าของเราว่าเราจะนำสินค้าดีๆหรือว่า gaming gear เด็ดๆตัวไหนมารีวิวให้ทุกคนได้ดูอีกก็จะได้ไม่พลาดกันนะสำหรับวันนี้ผมแอดกันจาก Gaming Gear Thailand ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Fight.